สวัสดีค่ะ อันนาเองนะคะ วันนี้อันนาก็จะมา unbox กล่องน้องชินมอนค่ะ
Wow.
โดยการนะคะ ซื้อเลยค่ะ ซื้อเป็น3กล่องนะคะ
สามกล่องแรก
3กล่องแรก เดี๋ยวต้องมีต่อแน่ๆอีก2กล่องนะคะ ก็เรียกว่าเหมา5กล่องเลยก็ได้อะ
อืม
นะคะทุกคน
จุดเด่นน้องเป็นยังไง
จุดเด่นน้องก็คือจะมีตากับตูดข้างหลังน้องอ่ะ คือจุดเด่นนะคะ
เป็นยังไงตาเป็นยังไง
ตาน้องจะเป็นแบบแวววาววิบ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 อ่ะ
แล้วตูดล่ะ
ตูดน้องก็จะเป็นสีเนื้อเนื้อสีชมพูตูดน้องหอมแล้วกลิ่นน้องก็จะมีเฉพาะตัว
อืม
นี่นะ กลิ่นน้องจะมีแบบกลิ่นตามผลไม้เลย สมมุติเราได้แก้วมังกรมากลิ่นมันก็น่าจะเป็นคล้ายๆแก้วมังกร
หอมหอม
ใช่ แต่เราก็อยากได้ แก้วมังกรแหละ เราชอบกินแก้วมังกรด้วยนะ
แต่มันยากเนาะ
แต่มันยากที่จะหาเจอน้องแก้วนะคะ เรียกสั้นๆว่าแก้วแล้วกันนะ ต่อไป
แล้วเราจะมาเริ่มเปิดกล่องแรกกันได้หรือยัง
เริ่มเปิดได้แล้วค่ะ ใส่ถุงก่อนนะ ใส่ถุงแล้วเปิดเลย นี่มาเปิด
เปิดหน้าร้านเลยเหรอ
ลุ้น เปิดกล่องไม่ใช่เปิดหน้าร้าน หน้าร้านเขาเปิดอยู่แล้วค่ะ นี่
ตัวแรกได้
ตัวแรกได้น้องมะพร้าว ก็เป็นตัวปกติธรรมดาไม่ได้หายากแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ แต่น้องน่ารักนะ นะคะ
ต่อไปได้อะไรอ่ะ
ต่อไปได้ตัวอะไรเราต้องมารอลุ้นกัน ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร น้อง แตงโมนะคะ ไม่ใช่น้องสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าทุกคนจำว่าเป็นน้องสตรอเบอรี่อ่ะ ทุกคนต้องเคยผ่านประสบการณ์เรามา เพราะเราเคยจำน้องสับสนกัน
ตัวที่สามได้
น้องสับปะรด
อืม
ต่อไปนะคะ
ยังไม่สุดท้าย
น้ องตัวที่3นะคะ
เปิดไปแล้วสามตัวสับปะรดไง
ต่อไปนะคะ ก็อีก2กล่องนะคะ ที่เราจะเหมา5กล่องนะคะ นี่ ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะ แต่ว่ามาลุ้นดวงอีก2กล่องเผื่อจะได้น้องนะคะ เปิดมาก็ไม่ได้เลย ได้น้องอะโวคาโดนะคะ
อ่า
นะ ต่อไปนะคะ
อีกกล่องหนึ่ง
อีกกล่องสุดท้ายของเรานี่แหละค่ะ ของเรานะคะ
ได้ตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องลุ้นน่ะ น้องมังครุดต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 ุด นะคะ นี่
รวมแล้วเป็นห้าตัวเนาะเดี๋ยวมาบอกกันว่าสรุปแล้วได้ตัวอะไรบ้าง
สรุปแล้วนะคะก็
เดี๋ยวนี่ยังลูกยังไม่มา
โอเค
อันนี้คุณลุงขอถ่ายรูปด้วย
ใช่ค่ะ คุณลุงเขาขอถ่ายรูปด้วยค่ะ นะ ทุกคน
หนีมาแล้วนะ ตัวแรก
ตัวแรกนะคะ เราได้น้องสับปะรด ต่อไป อะโวคาโด อันนี้คือตัวที่เราได้นะ ต่อไปก็น้องมะพร้าวค่ะ ต่อไปนะน้องแตงโมค่ะ ต่อไปก็
สุดท้าย
น้องมังคุดนะคะ เป็นตัวสุดท้ายเลย บ๊ายบายค่ะ